Spider-Man เจอ mark grayson ในตอนที่ Spider-Man กำลังสู้กับ doc ock อยู่ มันก็มีประตูมิติเปิดขึ้นมาในระหว่างที่พวกเขาสู้กัน แล้วคนที่ออกมาจากประตูก็คือ mark grayson หลุดมาอยู่ในจักรวาลมาเวลซะงั้น มาร์คพุ่งไปชนกับ doc ock อย่างจัง แล้ว Spider-Man ก็เข้าไปทัก ตอนแรก Spider-Man นึกว่าโนวามาช่วย แต่ดูดีๆไม่ใช่นี่หว่า และก่อนที่ทั้งคู่จะได้คุยกันมากกว่านี้ doc ock เนี่ยก็ฟื้นตัวมาแล้วก็ซัดทั้งคู่กระเด็นไปเลย แน่นอนว่าแค่แรงเหวี่ยงจากแขนของ doc ock เนี่ยมันไม่สามารถทำอะไรมาร์คได้ มาร์คได้จับแขนกลของ doc ock แล้วก็ซัด doc ock กระเด็นไปไกลมากๆ แล้วจากนั้นน่ะมาร์คก็พา Spider-Man บินหนีออกจากตรงนั้น ก่อนที่ตำรวจจะมาจับพวกเขา เมื่อทั้งคู่ได้คุยกันเนี่ย Spider-Man ก็บอกกับมาร์คว่าไม่น่าต่อย doc ock แรงขนาดนั้นเลย เดี๋ยว doc ock ก็ไม่รอดหรอก มาร์คก็รีบขอโทษแล้วก็เล่าสถานการณ์ว่าเขาโผล่มาที่นี่ได้ยังไง เขาโผล่มาที่นี่ก็เพราะโดนคนที่ชื่อแองสตอมเนี่ยส่งมา แถมแองสตอมเนี่ยยังจับแม่และน้องของมาร์คเป็นตัวประกันด้วยทำให้เขาเนี่ยต้องหาทางกลับไปช่วยทั้งสองคนให้ได้ Spider-Man เมื่อได้ฟังก็รับปากจะช่วย และแนะนำตัวว่าเขาชื่อ Spider-Man มาร์คคิดว่าชื่อของ Spider-Man น่ะมันเหยมากๆ Spider-Man ก็ไม่พอใจเท่าไหร่เลยที่โดนว่าชื่อตัวเองแบบนั้น แล้วก็ถามมาร์คชื่อฮีโร่ของเองล่ะจะเจ๋งแค่ไหน มาร์คบอกว่าเขาชื่อ มาร์ครีบขอโทษ Spider-Man เลยที่ว่าชื่อ Spider-Man ว่าเฮย และทั้งคู่ก็ไปตึก Avengers กัน เพื่อไปเก็บงาน doc ock และหาวิธีพามาร์คกลับบ้าน เมื่อมาถึงมาร์คก็ได้เจอกับ MJ และป้าเมย์มาร์ครู้สึกทึ่งเลยที่ปีเตอร์ได้ MJ เป็นเมีย เพราะ MJ ถูกสเปคของมาร์คมากๆ รวมไปถึงเจอกับเหล่าฮีโร่ใน Avengers ด้วย มาร์คเนี่ยได้ลองเดาชื่อของแต่ละคน Robot Man Claw Man Flag Man แต่ที่เด็ดที่สุดก็คือลุคเคจ มาร์คคิดว่าเขาชื่อ Black Man ก่อนที่เรื่องจะเลยเถิดไปมากกว่านี้เนี่ย Spider-Man ได้อธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นให้กัปตันฟัง แล้ว iron man เนี่ยก็บอกพอดีว่าเจอตำแหน่งของ doc ock แล้ว Spider-Man กับมาร์คเลยรีบไปปราบ doc ock ต่อเลย เมื่อมาถึงก็เจอ doc ock ที่ทั้งบาดเจ็บและหัวเสียสุดๆ แถมกำลังป่วนเมืองอยู่ด้วย doc ock ได้เล็งโจมตีไปที่มาร์คเพราะแค้นที่โดนมาร์คต่อยกระเด็นมาอย่างไกล มาร์คเนี่ยบอกทนไม่ไหวแล้วโว้ย แล้วก็โดดไปซัดแขนกลของ doc ock พังหมดทุกแขน งานปราบ doc ock ก็จบอย่างไวเลย และประตูมิติก็โผล่ขึ้นมาพอดี มาร์คได้บอกลา Spider-Man แถมบอกว่าชื่อ Spider-Man เนี่ยมันก็เท่ไม่เลวนะ หลังจากได้ร่วมงานกันแล้ว แล้วก็รีบพุ่งเข้าไปในประตูมิติเพื่อกลับไปช่วยแม่ทันที Spider-Man ก็อยากจะตามไปช่วยด้วย แต่ประตูมิติเนี่ยปิดไปก่อนทำให้เขาอดไปอีกจักรวาลหนึ่งเลย